โอ้ยช่วงนี้น้องเป็นอย่างหมูอ่ะน้องก็อยากได้ผ้ามาห้อยอ่ะ
ไปกึดอย่างใดอยู่ๆก็อยากก็ได้ภาพมาห้อย
มันเป็นหูนอนเมื่อคืนมันก็นอนมันรับอ่ะไอ้เหินน้องหูน้องไปเข้าไปดูในเฟซบุ๊กอ่ะมันมีคนชื่อเป็นต่อเชียงใหม่
อืม
น้องเห็นอ่ะขายผ้าแบบโอ้โหเจ้าผ้านี่คือแบบว่าโคตรงามไอ้เหินน้องก็อยากได้อ่ะ
อยากได้ผ้าของไอ้เป็นต่อ
แม่นแต่น้องมีงบเหมือนนักไอ้เหิน
เอาน้องในมีงบสักเท่าไหร่อ่ะ
ห้าหมื่นน่ะ
ห้าหมื่นได้เลยเดี๋ยวให้มันจะจัดการเฮ้ย
แล้วผ้าไอ้หยังอ้อ
โอ้ยมันมีเลือกเยอะแยะ
ไอ้หยังอ่ะ
สำหรับน้องแนนนี่นะเดี๋ยวไปอย่างเดี๋ยวจะปรึกษามันว่าเหรียญนี่ได้จะเหมาะกับไม่ยิง
ไอ้เหินคิงต้องมาใจว่าห้าหมื่นก็คือห้าหมื่นแต่แต่แล้วคิงต้องเอาบินใบเสร็จมาด้วยเนอะมาใจว่าคิงห้าหมื่นแล้วคิงมาซื้อห้าร้อยเนี่ยนี่จะเอาง่อน
ผ้าของเป็นต่อเชียงใหม่เนี่ย
อืม
มัน
ถ้ามันแล้วคิงขายนะถ้าคิงเอามาห้าร้อยบาทนี่เขียดโดนสันมุยคิงตึ๊บมาได้เข้าบ้านนะ
ชื่อเสียงเปิ้ลฮับประกันแล้วเป็นต่อ
ชื่อเสียงชื่อเสียงเปิ้นอะชื่อเสียงคิงเนี่ยมันขี้โกงกับหานี่
โอ้ โอ้ยมันไม่โกงแน่นอนเออได้ของดีมาฮื้อแน่นอน
ห้ามเกินห้าหมื่น
โอนเข้ามาเลยเดี๋ยวไปจัดการเถอะ
ห้าหมื่นเนอะ
เอาอย่างดีๆเน็ตๆเลยมา
เออเอาอย่างแบบปีหน้าขายแบบว่าราคาขึ้นน่ะเอาอย่างอ้อนน่ะ
เออ มันมีขาดทุน
ห้าหมื่นบาท
โอเค มาโอเค
อืม
อ่า
เอาดีๆเนอะ
นี่ตังห้าหมื่นเข้าบัญชีแล้ว ก็อย่าไปอย่างนี้ ไปแอวหันน้องกุ๊กโกน้องกิ๊กดีเนี่ย โอ้เอวคาราโอเกะปวดโอ้ เหลือนักขนาดแน่นอนตังห้าหมื่น ไปเลยฮะไปต่อโอ้อยู่พอดีไปต่อ
สวัสดีครับแม่เหิน
สวัสดีครับ
ครับผมอ่า
อ๋อ อ๋อนึกว่าไปอยู่บ้าน
ครับสบายดีนะครับพี่
สบายดีครับ
เป็นจะได้พี่วันนี้
ก็เนี่ยกับวันเกิดน้องแนน
อืม
ไอ้ก็เครียดว่าเอ๊ะวันเกิดแต่ละปีไอ้ก็ไม่ต้องมีของขวัญให้น้องแนนนะเนาะ
อ่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอืม
อืม ถ้ามาจับช่วงตังบอกพัดหมีช่วงเนี้ย แล้วอยากได้
อืม
ของอย่างที่มันของล้ำค่าที่น้องแนนเก็บไว้
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นพระ
ครับ
อืมจะได้ดูแลคุ้มครอง
อืม มาถูกที่แล้วมาถูกที่แล้วแล้วใครได้พระรุ่นไหนให้เห็น
น้องแนนอืม อืม ก็ที่มันบาเข้าแปลงได้ใดอ่ะเออหมอกหมอกพอดีพอดีที่มันยิงห้อย
อืม อ๋อคือน้องแนนนี่เนาะ
น้องแนนห้อย
อืม
ผู้หญิงจะห้อยแบบไหน
ส่วนตัวผมผมแนะนำ
อย่างครับ
เหรียญโชคดี
เพราะอย่างถึงแนะนำอย่างโชคดี
อ่าเหรียญโชคดีดี หนึ่งชื่อดีพิธีดี และผู้หญิงห้อยเป็นทรงสวยงามเป็นทรงวงกลม
อ๋อรวมกลมเล็กๆอ๋อพอหน่อยครับ
น้อยๆ พ่อบอพ่อบอ อ่ะพ่อบออ่ะนะนี่ดีบดีผมก็ซักติดตัวไปเนี่ย
โอ้
โชคดีนะ
ซักที่ตัวเลย
แม่นเพราะผมชอบชื่อนี้ดีดีจริงๆผมถึงแนะนำให้ไงแล้วซ้ำเห็นหันเป็นน้องแนนตัวโอ้ผมไปซ้ำเป็นเอฟซี
อืม ครับ
น้องแนนตัวกะ
เป็น เอฟ ซี น้องแนนเลย
โอ้ เอฟ ซี ติดตามมา เอฟ ซี ไอ้เหินตัวโอ้
โอ้
คือต้องแนะนำในสิ่งที่ดีๆคือนี่รูปทรงอย่างอี้เลยพี่
โอ้เป็นเหรียญ เหรียญเล็กๆเปิงก็ไม่ยิงเนาะ
แม่น แม่นครับงาม
อืมมันยิงต้องห้อยเหรียญแบบนี้
จะอี้เหมาะ เหมาะเลยจะอี้น้องแนนห้อยเหมาะเลยอะ
โอ้งามดี อ่าว่าแต่ว่ามันประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ปกติผมขายลูกค้าสามหมื่นปลาย
สามหมื่นปลาย
ครับสามหมื่นปลายพร้อมทอง
ครับ
อ่าแต่ถ้าไอ้เหินเอาเนี่ยเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ไอ้เหินมีงบเท่าไหร่
อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสามหมื่นเนาะ
สามหมื่นห้าร้อยไอ้สามหมื่นห้าพัน โดยประมาณ
แต่ว่าตาง่ายเนี่ยมีสามร้อยอะประเดี๋ยวนะ
ฮะ
เฮ้ยนี่บอกเปิด
มีสามร้อย
สามร้อย
อืม
โอ้สามหมื่นนี่คงเก็บไว้ก่อนเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเป็นหยังไอ้เหินไอ้เหินมีสามร้อย
สามร้อย
บอกเป็นหยัง
นี่อย่างอ่ะ
ก็วันเกิดน้องแนนเนาะ
ครับ
ผมก็เป็น เอฟ ซี น้องแนนเขากับคนคุ้นเคยรู้จักกันเอาอี
ครับ
ผมฮื้อน้องแนนฟรีไปเลยเหรียญหนึ่ง
ฟรีเลยเหรอ
ฮื้อฟรีครับพี่
โอ้โอ้ปาน้องแนนมา
ฮื้อน้องแนนมาเอาคนเดียวกันได้พี่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมผมจะอยากจะมอบฮื้อมือถึง้มือเลย
โอ มอบกับมือเลย
แม่นครับพี่เนาะจะได้พี่กับบอกขึ้นน้องแนนมาหาผม
โอ้ ได้ได้ดีบอกมาเอาเนาะ
เนาะ อ่าลองลองลองไปอู้กันเนาะพี่เนาะ
โอ้ฟรีเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ไอ้ขอตัวก่อน
อันเดินทางปลอดภัยครับพี่เหินคือผมไปส่งหมอ
ครับผมครับผมครับผมเบียร์ครับเบียร์ครับ
ครับผม จะได้ก่อนขึ้นน้องแนนเข้ามาเด้อ
เดี๋ยวบอกน้องแนนมาครับครับผม
ผมรอที่ร้านเนี้ย ครับโชคดีครับสวัสดีครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าน้องแนนสบายดีก่อน
สบายดีแต่มามีสตังค์จะมายืมสตังค์พ่อเลี้ยงเนี่ย
อันน่า
พระน้องมีไหน
นี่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 นะนี่เลือกเลย
อื
งามๆทั้งนั้น
ม
แล้ววันเกิดไปจัดไหนนะวันเนี้ยวันเกิดน้องแนนนะกะ
มันเกิดใครวะ
น้องแนนนะกะ
ว่าไปเลยมันเกิดอะไรอย่างเกิดเดือนมกราปีหน้าปุ่นเกิดอะไรอย่าง
โอ้กะ นี่เหรียญโชคดีนะงาม
เราในฐานนี่ได้เลยมั้งก่อเต่ากันหมดเลยมั้งก่อ
เออน้องเลือกเลย โอ้
อื
เลือกไปเลยงามกู้เหรียญ
มขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีอ้าวนี่ดีกว่า
อ่า
เก็บไปก่อนเดี๋ยวกิเลสจะขึ้น
โอ้นี่งามเนอะเหรียญนี่งามเนอะ
โชคดีมีโชคมีลาภ
โอ้เหรียญนี่นี่กว่าไอ้จะได้มานะ
อืม
โอ้ไอ้ไอ้ต้องไปไอ้ต้องไปขอเขามานะมันงามขนาดนะน้องแนนเก็บดีๆนะ
อืม
แล้วไอ้ไปใส่ทองไว้ด้วยนะทองงามขนาดเนอะ
แน่นอนจ้ะ
กว่าจะไปขอผู้ใหญ่มาได้นะขอยากขอเย็นนะเหรียญเนี่ยอ่ะ แล้วห้ามเอาไปขายเนอะ
โหก็ยังมาปล่อยสักเตื่ออย่างใดเนี่ย
มาใจก็ห้ามเอาไปขายเนอะเออไปแล้วก็ห้ามเอาไปขายนะ
ข้ามาไปขาย แล้วอย่างต้องหมาเฮือขายแล้วอย่างต้องฮือก็น้องอ่ะคนน้องซื้อมาแล้วถ้าคนอื่นเป็นราคาอย่างปีหน้าน้องก็ต้องขายได้กะอ่ะน้องอย่ามาซื้อเก็งกำไรอย่าง
โอ้จะไปขายจะได้ก็ไอ้เงินฟรี
ฮือฟรี
เออ
ไอ้เอาที่ไหนมาอู้ว่าไอ้ฮือฟรีน้องเอาสตางค์ให้เหินห้าหมื่นแล้วมันบอกให้น้องมาเลือกในเนี่ยน้องเสียสตางค์ไปห้าหมื่นบาทน่ะฮือฟรีที่ไหนแล้ววันนี้ก็มาใช่วันเกิดน้องตัวไอ้เอาที่ไหนมาอู้
เอา โอ้ โอ้
แล้วฮือฟรีที่ไหนน้องจะเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้น้องเป็นคนซื้อมาแล้วไอ้มาเป็นคนจะอี้ไอ้ที่จะโกงแล้วกะ
ก็ไอ้เหิน เดี๋ยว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 ฟังไอ้ก่อนก็ไอ้เหินมาหาไอ้แกบอกว่าแกมีตังสามร้อยแกแค่ได้พระสักองค์หนึ่งไปฮื้อน้องแนนไอ้ก็เลยแนะนำเหรียญโชคดีไปฮื้อแก
ก็น้องสตางค์ประมาณห้าหมื่นอันบัดเดียวนี้คือมันเหรียญตาใดเหรียญสามร้อยบาทกะอย่ามาอู้อย่างอี้
โอ้ มันจะเป็นสามร้อยอย่างไรอ่ะว่าเลยไอ้ฮื้อฟรี ก็หันเป็นน้องแนนนะกะไอ้ถึงฮื้อฟรีน่ะ
แล้วปกติเนี่ยกี่บาท
สามหมื่นไป
สามหมื่นปลาย
อ่า นี่หันเป็นน้องแนนไอ้เป็น เอฟ ซี น้องแนนไอ้ถึงฮื้อนะเนี่ยถึงฮื้อไปฟรีเนี่ยก็แกบอกไอ้อยู่แกมีตังสามร้อย
สามหมื่นปลาย
อ่าเขาไปตกลงกันจะได้อ่ะ
เหิน คิงตาย อืม
จ้าจ้าครับคืนนี้เหมือนเดิมเนาะโอ้แต่คืนเสี่ยงแค่สามหมื่นเดี๋ยวคืนนี้เหลือแหมสองหมื่น เราจะไปที่ไหนกันดีจ้า <laughs> อยากไปไหนครับ
ไอ้เหิน เราจะไปที่ไหนกัน
แห่ดิเบ
ไปไปเหี่ยวนะไก่คิงอ่ะไปไปเหี่ยวใส่กูเล็กกว่า
ย
คิงเอาสตางค์ไปเอาคาราโอเกะไอ้จัดหมา